92 บาทเอา90 บาทหั่นเลยนะพี่ อ๋อแยก2ชุดเหรอไปไหนแล้ว อ๋อโอเค หั่นเหมือนเดิมเนาะเอา92เอา90 บาทนะพี่นะ เปื่อยๆใหม่ๆครับ
50 บาท
เอ็นแก้วเปื่อยๆเลย เซตนี้90 บาท ปรุงน้ำต้มอะไรดีพี่
ใส่น้ำตกกันได้เนาะ
ปรุงน้ำต้มอะไรดี น้ำธรรมดา1ถุง ต้มขม หั่น2เขียงลวดยาวมาแล้วเนี่ยไม่ได้พักเลย ไม่ได้ปรุงเนาะ 2เขียงนะ90 บาท30 บาทเรียบร้อย ขอบคุณครับของพี่มาทางนี้เลย ทางนี้เลย
พี่เอานี่
ครับผมแล้วก็ดูนี่นะ0 บาทนะครับ เบิ้ม99 บาทตัดเศษ100เลยเนาะ
ใส่เลย
122เอา120 บาท หั่นเลยเนาะ โอเค120 บาท หั่น มาเฟืองใส่เฟือง เนื้อส่วนแก้มฮะ ช่ำๆเลย รูป ปากหนามวุ้นๆเลยวุ้นๆเลย วุ้นๆเลย เซตนี้120 บาทน้ำต้มปรุงยังไงดีครับปรุงขมเนาะ โอเค บึ้ม ต้มไหมจ้าต้มในวัวจ้าต้มไปเปื่อยครับ กำลังรวมถาดเลยเหลือ2ถาดสุดท้าย เริ่มมืดแล้วเริ่มมืดแล้ว5 โมงกว่าแล้ว เร่งหน่อยเร่งหน่อยก่อนคนจะหมด
ลาบด้วยค่ะ
ลาบด้วยนะครับเนาะ200บวก50 205ไอ้270 บาทถูกต้องไหม
170
170สวยแล้วไง โอ้ตัวเลขเยอะจัด ขอบคุณมากครับ เรียบร้อย